เอ้ยเฮ็ดโดน
นี่ ง่ายเลย
โอ
เอ้ยมีขี้หูห้นูนำ
ยขอกหอกดู
ขี้หูหนูบ่น
ขาวคนร้อนเลย
ขี้หูหนูบ่น
ขาเลยเอาออกไงขามันกับหาง
พอกันอีกแล้วครับบ่าวไก่เกษตรอินดี้ครับผม ครับมือนี้ก็ มากับคลิปนะครับคลิปถอนขนหนูครับมือนี้ ไปสภาพพี่พาน้องนะครับมาถอนขนหนูครับมือนี้อยู่ที่ผ้าฟาร์ม หนูพุงไงของบ่าวไก่นะครับอำเภอเมืองสามสิบเนาะพี่น้อง มือนี้จะพามาเบิ่งวิธีการถอนขนหนูครับว่าเขาถอนกันแนวใดครับ ไปกันเลยครับขั้นตอนแรกเขาก็ ต้มขี้เพิงครับวิธีการ ลอกนะครับ มันจะมีขี้เพิงมาแนวนี้นะครับ ขี้เพิงนี้วิธีการต้มไม่ต้องใส่น้ำนะพี่น้อง ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ต้มแต่ขี้เพิงให้มันละลายครับ หลังจากนั้นแล้วเขาจะเอาหนูมาลงนะครับมา มาจุ่มนะครับ นี่ครับ หนูที่จากฟาร์มบ่าวไก่ครับก็เตรียมไว้แล้วนะครับ วันนี้ มีน้ำกันประมาณหกหาง นะครับ หกหางเนาะพี่น้อง อ่ะคอยติดตามรับชมระเบิงครับหกหางเนี่ยประมาณ สามโลกว่าๆครับประมาณสามโลกว่าๆนี่แหละ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการถอนขนกันครับ หลังจากที่เรา ได้เตรียมนะครับ อุปกรณ์แล้วเรียบร้อย นะครับเราก็จะมาทำการ เอาหนูลงไปจุ่มนะครับในขี้เพิงที่เราต้มไว้ร้อนๆเนาะพี่น้อง จุ่มเลยครับ จุ่มเลย จุ่มมันทั่วๆเลยครับ เอาทั่วมาออกเบิดเด้ ครับ จุ่มไปเลยครับแบบนี้ นี่แบบนี้ มันไหลออกจักหน่อยจังบ่เปลือง ครับแบบนี้ ป่านนั้นก็ไปนอกน้ำเย็นเลยแบบนี้ ใส่น้ำเย็นเลยครับ จุ๋ม เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆครับ นี่แบบนี้พี่น้อง อ้าวบาทนี่หลังจากที่ ซุป ขี้เพิงแล้วเรียบเรียบร้อยนะมันก็จะเป็นตัวแข็งแข็งอย่างที่ เป็นตัวแข็งแข็งสี่ครับ ใส่แช่น้ำเย็นไว้จะจะข้าวหนึ่ง นะครับให้มันแข็งตัวซะก่อน เขาสิมาลอกเบื้องบานที่ลอกกอกง่ายวะ ครับ บีเลยพี่พี่น้องบีเลยบัดนี้
โอ้โห
โห พี่แข็งแท้วะ
แข็งมันโคตรเลย
ลอกง่ายบ่ พวกเศษมันนี่สามารถเอาไปต้มขึ้นได้คือเก่า พี่น้อง แก้วง่ายบ่ ไม่ไปจับดูเลยจับ นี่มันก็สิออกเป็นจังสีเป็นแผ่นจังสีเลย
นี่ยังอยู่พ่อ
ขี้ผึ้ง
น้ำผึ้ง เออตัวพ่อก็ยังไม่ไปใส่
ซื้อมานี่มันก็จะเป็นแผ่นจังสีครับ ตัวนี้สามารถเอาไปต้มขึ้นได้ ต้มมะนาวมันขึ้นได้คือเก่า ดอกเป็นแผ่นจังสีเลย ดอกง่ายเลยพี่น้อง ดอกไม้จังสีเลยครับ
เนี่ย น้ำผึ้ง อ๋อ ก้อนน้ำผึ้ง ก้อนน้ำผึ้งบ่
อืม ละลายเลย
เอ้ยมีขี้หูหนูนำ
หอกดู
ขี้หูหนูบ่น
ขาวคนร้อนเลย
ขี้หูหนูบ่น
ขาเลยเอาออกไงขามันกับหาง
มันละลายเบิดบ่อตุ
ห่วยสิบ่ได้บ่ปรุงเลยบอก
บ่ทันเบิดพอ
บ่ทันเบิด
ทำไมหนีไปคนเนี่ยเอา
เหลือเหลือ อ้าวใหม่นี่ไปคนให้ได้เอาใหม่นี่ไปคน
เหลือเครื่องก่อน
เดี๋ยวคนที่เหรอ
คนเจอตัวคนเจออย่าว่ามันแตกใส่บ่ลูก
เอาตัวลองคนมัน
โอเค
มันแตกใส่หูเด้อ
ขี้ผึ่งคือไง ฮะ ขี้ผึ่งคือไง ขี้ผึ่งแบบไหน ขี้ของผึ่งบ่
นี่ขาวคนร้อนขาวจั่วหน้าเจ๊ะเลย ขาวคนร้อนเลยพี่น้อง ดีปัญญาเพื่อมันจังเก็บรายละเอียดเอา นี่ เป็นพูนเลยพี่น้อง เรียบร้อย ครับสวยงามครับ แต่ละตัวใช้เวลาบกถึงหาที่ ลอกออกลอกออกเลยพี่น้อง ง่ายอยู่ หนูก็งาม นะครับ นี่นะครับหนูฟาร์มฟาร์มหนูบ่าวไก่ อืม ครับผม งามๆเลย ส่วนขนมันครับขี้ผึ้งส้มนะเขาก็จะไปต้มเอามาใส่อีกแค่นึงต้มให้มันเป็นน้ำครับให้มันละลายแล้วกรองเอาน้ำมัน น้องกะนั่นก็คือนะครับ วิธีการถอนขนหนูเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการถอนขนหนูที่ใส่แบบขี้ผึ้งครับต้มขี้ผึ้งใส่นะครับถือว่า ลอกง่ายอยู่นะครับลอกง่ายอยู่นะครับ กะพี่น้องท่านใดที่ อยากเอาไปลองเบิ่งกะ เอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาสั่งซื้อเอาตาม กลุ่มตามยังมีหลายหรอกครับ กะเอามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ ว่าวิธีการลอกหนูเป็นแนวใดบางคนนะครับก็ยังบ่ฮู้ว่าลอกแนวใดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็คือคือ ก็มีเพียงส่ำนี้ครับ ผู้ใดที่เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องบ่าวไก่นะครับ เกษตรอินดี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งนะครับ คลิปหน้าสิเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับหยังนะครับอย่าอย่าลืมติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกด กระดิ่งกด subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มันจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่จะ เอามาให้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย